นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครับ เวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางอรพิน จิรพันธ์วานิช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานเปิดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ณ ที่หอประชุมสมาวิมล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง สืบเนื่องจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดให้จัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน เป็นประจำต่อเนื่องกันทุกปี เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก เพื่อมุ่งหวังให้เยาวชน หันมาเอาใจใส่ในการเรียนวิชาชีพ ฝึกฝนทักษะฝีมือตนเองให้มีความเป็นเลิศ และรอบรู้ในวิชาชีพ ที่ตนเองถนัดอันจะเป็นรากฐานสำคัญ ในการประกอบอาชีพในอนาคต เป็นเวทีให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความรู้ความสามารถ ซึ่งนับเป็นผลสำเร็จของการจัดการศึกษา และเผยแพร่ผลงาน ด้านจัดการศึกษาสู่สายตาสาธารณชน โดยการจัดงานได้เปลี่ยนรูปแบบวิธีการจัดการแข่งขัน เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายและบริบทของการศึกษาที่เปลี่ยนไปทุกปี ซึ่งในปีนี้นะครับ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนโยบายในการจัดการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้มีเวทีได้แสดงออกถึงความรู้ความสามารถ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการจัดการแข่งขัน จึงกำหนดจัดการแข่งขันในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีหน่วยงานแข่งขันทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด กลุ่มโรงเรียน สิบหก กิจกรรมในการจัดการแข่งขัน ได้รับงบประมาณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง จำนวน ห้าหมื่น บาท และได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี เป็นเงินจำนวน ห้าแสน บาทครับ